สวัสดีค่ะพบกับเม้งแดง ชาแนล คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะไต่เห็ดเนาะค่ะเห็ดระโงกค่ะพี่น้องค่ะคนก็หลายค่ะบ่ฮู้ว่าสิมันคือเก่าบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะขับปลามาแล้วมื้อแดงพอแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ คือเก่าครับไต่เห็ดพี่น้องมา
นี่ค่ะ
ระโงกเหลืองพี่น้องแหกมันครับ
จ้าระโงกเหลือง
อุ้ยนี่
นี่
อุ้ยกำลังกำลังออกพี่น้อง
กำลังออกจ้า
สามสี่หาไข่เดี๋ยวเด้อ
หาไข่
นี่ครับ หนึ่ง
อีกสองค่ะ
หนึ่งอีกครับ สอง หาครับ
หาไข่
มา ลุยเลยพี่น้อง ระโงกเหลืองครับตัวนี้
ปานก็จะเป็นระโงกเหลืองเนาะ
เนียน
ส่วนมาก นี่จ้ะ งามแห้ง
กำลังอร่อยเลยแหละครับนี่
หนึ่งไข่ อืม นี่จ้ะเต็มกำมือเลย
ครับผม ไปตามดุนตามชมกันครับ ว่ามือนี้สิมันคือเก่าบ่ครับไป พี่น้องอีก
สองดอกค่ะ
สองดอกครับ บานแล้วครับ เริ่มห่างแล้ว
เริ่มห่างแล้วจ้ะคนก็เริ่มหลาย
เริ่มห่างแล้วครับ คนเขาร้ายครับผม
ดอกงาม
ไปครับ ไปอีกสองไข่พี่น้อง ไข่เล็กๆ <laughs> ไข่เล็กๆนะ อุ้ย นี่ครับ มาอีกไข่หนึ่งครับ สามไข่ นี่ครับ
นี่ค่ะ ไข่งามๆค่ะเห็ดระโงกเหลืองเลยนี่
มีเสือ เนาก็มีพี่น้องครับ
ไข่ใหญ่ๆเลยค่ะ
ไข่ใหญ่ๆครับผม อืม
สามดอกระโงกเหลือง
งามดอก
ดอกบานเนาะ
เมียน
อืมจ้ะ
คนค่อนข้างสิหลายแน่พี่น้องมื้อนี้ เสียงรถแล่นอ้อมป่าอยู่พี่น้องครับ พี่น้องครับ
ไข่หนึ่งจ้ะ
งามๆพี่น้องเก็บครับ ไข่งามๆเลย
ไข่งาม ดอกเหลืองดอกหนึ่ง
พี่น้องครับ โอ้ย สองไข่สองไข่ นะครับ อืม เอาครับเก็บเลย อย่าง คนหลายแห่งพี่น้องครับมื้อนี้
หลายจ้า อืมไข่ใหญ่
งามๆครับ
ๆจุ่มงามจ้า ไปฟังน้ำปุ่นจ้ะ จ้ะ อีกหนึ่งไข่ กำลังแตกออก จ้ะ บางบาง บางเหมือนเดิม จ้ะ
ครับ
ดอกหนึ่งค่ะ จ้ะ จ้ะ เป็นแมงโง่
โง่ครับ
ดอกหนึ่งจ้า
มาครับ
แรงไงวะ
มาเลย มา
จูมค่ะ
โอ้ย งามไหมขึ้น นะครับ
อืม
ไปพี่น้อง มื้อนี้บ่เป็นหมู่เนาะ
บ่เป็นหมู่จ้ะ ออกบ้องละดอกสองดอกค่ะพี่น้อง
แม่น
ส่วนหลายจะบ้องละดอกเห็ดละโงกขาว
นี่ครับ ระโงกขาวครับ มาพี่น้องครับ
เขาจะเอาไปอีกแค่สองอัน บ่ได้เกี่ยวเลยมึงเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้
แม่น เบิ่งพี่น้อง
บ่เกี่ยวกันเลย
นี่มันนั่งเฝ้าอยู่นี่พี่น้อง
ไป ไป ไปเดี๋ยวนี้เออนะก็ซ้ำนั่นแหละ
เอา งามๆพี่น้องครับ
โอ้ยบ่ อืม จ้า อือ อือ จ้าพี่น้องโอ้ไข่งามๆ
ระโงกเหลือง งามๆพี่น้องครับ
จ้ะ เห็ดระโงกเหลืองจ้า ออกข้างแล้วเนาะเห็ด
เมียน
วายละจ้ะงามๆมาอยู่นะ
พี่น้อง
มื้อนี้
ลาพี่ลาน้องครับมื้อนี้
มาอยู่จ้ะ เห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาวงามๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้
เมียน ห่างๆเนาะพี่น้องมื้อนี้
ออกมื้อนี้ออกห่างแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
คนหลายครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นุแดงขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็รับชมคลิปนุแดงกระบาเหม่งด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
พบกันใหม่ค่ะ
ไปครับพี่น้องกลับบ้านกันครับ